ดวงชะตาชาวราศีเมษครับประจำเดือนพฤศจิกายนนะครับ2568นะครับเดี๋ยวมาตรวจชะตากันว่าชาวราศีเมษเป็นอย่างไรบ้างนะครับ มาดูส่วนหนึ่งก่อนนะตำแหน่งของดาวมฤตยูมันตกในตำแหน่งการเงินมาระยะหนึ่งแล้วนะครับมันส่งผลให้ตำแหน่งเรื่องเงินเรื่องทองของชาวเมษ ยังคงต้องรอบคอบอยู่นะผมยังมองว่าชาวเมษอย่าเพิ่งลงทุนในช่วงนี้นะครับ ผมอยากให้พ้นปีใหม่ไปก่อนนะถ้าจะลงทุนเงินก้อนใหญ่หรือลักษณะของการใช้เงินก้อนใหญ่ไปการทำอะไรบางอย่างนะครับ ส่วนหนึ่งมองว่าดาวมฤตยูตรงนี้มันเกี่ยวพันกับเรื่องที่เจ้าชะตาน่าจะมีส่วนหนึ่งที่ได้มีโอกาสได้เรียนรู้หรือว่าศึกษาสนใจในศาสตร์อะไรบางอย่างที่สนใจก็ได้นะเช่นอาจจะมีส่วนหนึ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องไปสนใจการไหว้พระไหว้เจ้าบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือไปเกี่ยวพันกับเรื่องการดูดวงชะตาก็ได้นะในระยะนี้นะครับนะทั้งเดือนพฤศจิกาเลยนะทีนี้ต่อมาเลยครับมาดูตำแหน่งดาวเสาร์ซึ่งในตำแหน่งดาวเสาร์เป็นดาวใหญ่เนี่ยเป็นตำแหน่งการงานของชาวราศีเมษต้องบอกว่าในเดือนพฤศจิกาถามว่าเรื่องงานเครียดไหมต้องบอกว่าเครียดนะครับแต่ว่ามันเป็นลักษณะของเกษตรซึ่งส่งผลดีนะครับแล้วการที่มีความเครียดครั้งนี้มันเป็นคู่มิตรกับดาวราหูมันส่งผลให้อะไรขึ้นมันทำให้การงานของเราอ่ะแม้จะยากลำบากหรือมีความเครียดแต่มันก็จะสำเร็จอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าไอ้ดาวราหูมันเป็นเกษตรในตัวมันตำแหน่งลาภะที่ว่าโชคลาภแล้วมันไปคู่ตำแหน่งการงานพอดีไงมันทำให้งานอ่ะมันยากๆหน่อยมีอุปสรรคหน่อยแต่มันจะสำเร็จนะครับ มาดูเรื่องต่อมา พันธุของเขามีดาวพฤหัสเข้าไปอยู่นะครับแล้วได้เกณฑ์ที่เป็นมหาอุดพอดีนะครับต้องบอกเรื่องหนึ่งก่อนไอ้การที่พันธุได้มหาอุดเนี่ยเป็นดาวพฤหัสด้วยเนี่ยที่เพิ่งจะย้ายเข้ามาเนี่ยนะครับมันมีข้อดีไหมมันมีข้อดีแหละข้อดีก็คือมันเหมือนส่วนหนึ่งก็คือตัวเราเองมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องการเดินทางหรือเปล่าอาจจะได้เดินทางใกล้ๆเดินทางในเร็ววันหรือว่าลักษณะการเดินทางเพื่อการท่องเที่ยวก็ได้นะครับแต่ในมุมมองหนึ่งก็มีมุมมองที่ว่าอาจจะไปเกี่ยวพันกับเรื่องที่เราใช้เงินใช้ทองในส่วนที่เกี่ยวกับเรื่องการซ่อมแซมรถราพาหนะหรือเกี่ยวกับเรื่องการซ่อมแซมบ้านก็ได้นะครับเพราะว่าพฤหัสเนี่ยมันอยู่ในวินาศของชาวราศีเมษด้วยนั่นเองนะครับอีกเรื่องที่เกี่ยวพันกันนิดหน่อยก็คือไอการที่ส่วนหนึ่งเป็นลักษณะของพันธุเนี่ยให้ไปดูเกี่ยวกับเรื่องคนใกล้ชิดป่วยไข้ไม่สบายญาติพี่น้องคนใกล้ตัวป่วยๆก็ได้นะครับหรือคนสูงอายุอาจจะป่วยไข้เนาะ แต่ว่าก็ไม่ได้ร้ายแรงอะไรที่ผมบอกนะว่ามันเป็นตำแหน่งดาวพฤหัสแล้วมันได้เกณฑ์ที่เป็นมหาอุดมันก็ประมาณว่าหากมีคนรอบตัวป่วยไข้ไม่สบายลูกหลานคนใกล้ชิดหรือผู้หลักผู้ใหญ่ป่วยไข้ไม่สบายก็มักจะได้คนเก่งมาคอยช่วยเหลือหรือมีโชคกับการรักษานั่นเองทำให้มีลักษณะของป่วยไข้แล้วหายได้นั่นเองนะครับ ผมยังโฟกัสเรื่องเงินอยู่นะผมมองว่าเรื่องเงินเรื่องทองขอให้มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในช่วงที่พ้นจากวันที่ 9 พฤศจิกายนไปแล้วตอนที่ดาวเกตได้ย้ายจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีเมษนะครับแล้วมันไปคู่กับตัวลัคนา ถามว่าดีไงมันไม่ถึงกับดี 100% แต่ส่วนหนึ่งคือเมื่อตำแหน่งของดาวเกตมันเข้าไปคาในตำแหน่งของลัคนาแล้วเนี่ยส่วนหนึ่งมันเป็นไปได้ที่ว่าคนนั้นมักจะตัวเจ้าชะตาชาวราศีเมษจะมีโชคหรือมีบุญเก่าหรือความดีเก่าๆที่เคยสั่งสมไว้อะไรก็แล้วแต่เช่นทำบุญมาบ้างช่วยเหลือผู้คนหรือคอยมีน้ำใจกับใครในอดีตที่ผ่านมา ก็จะเริ่มทยอยย้อนกลับมาส่งผลดีกับดวงเจ้าชะตานั่นเองทำให้ตัวชาวราศีเมษอาจจะพ้นวันที่9เมษายนไปแล้วเนี่ยเอาโทษครับพ้นวันที่9พฤศจิกาไปแล้วเนี่ยจะลำบากน้อยหน่อยนะครับจะเหมือนกับว่ามีอะไรก็จะมีคนคอยช่วยเหลือไม่ถูกมองข้ามหรือไม่ลำบากใจเหมือนช่วงที่ผ่านมานะครับ เรื่องต่อมาตำแหน่งดาวอาทิตย์จะย้ายเข้าตำแหน่งราศีพิจิกที่ตำแหน่งมรณะในวันที่17พฤศจิกายนนะครับแล้ว ในนั้นมีอังคารอยู่ซึ่งเป็นเกษตรตัวเองซึ่งเป็นคู่ศัตรูแหละนะครับตรงๆเลยนะ มันมีส่วนเกี่ยวข้องที่ระวังชาวราศีเมษจะป่วยไข้ไม่สบายหรือมีลักษณะของการทุกข์ใจหรือลำบากใจหรือมีเรื่องอึดอัดใจเกิดขึ้นได้แต่ผมว่าจริงมันควรจะเกิดขึ้นแล้วแหละเพียงแต่ว่ามันเริ่มมีอิทธิพลละมันจะเกิดขึ้นก่อนนิดหน่อยก่อนที่มันการย้ายราศีมันเกิดขึ้นในช่วงประมาณนี้แล้วครับตั้งแต่ประมาณเนี่ยตั้งแต่ประมาณตอนต้นเดือนเลยนะต้นเดือนของ เดือนพฤศจิกายนหรือว่าประมาณปลายเดือนตุลาคมก็ได้นะครับจะเริ่มมีความรู้สึกประมาณนี้เกิดขึ้นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเดือนนี้ชาวราศีเมษก็ทำบุญสุนทานหน่อยแล้วกันเนาะนะครับเกี่ยวกับเรื่องการไถ่ชีวิตสัตว์หรือว่าใส่บาตรพระอะไรก็ได้นะครับบริจาคโลงศพตามสะดวกเลยนะครับทำบุญประกอบกันหน่อย ในเกณฑ์ของแล้วตำแหน่งมรณะเนี่ยมันมีทั้งดาวอาทิตย์ ดาวอังคารและดาวศุกร์คาอยู่ ผลก็คือเมื่อดาวศุกร์มันมีตำแหน่งที่เกี่ยวกับสัจจะเข้ามาเกี่ยวข้องของชาวราศีเมษมันมีเกณฑ์เกี่ยวเรื่องการเดินทาง นะครับเป็นไปได้ไหมที่เดือนนี้มีเหตุจำเป็นต้องเดินทางกระทันหันหรือมีเหตุการณ์เดินทางเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานหรือมีเหตุอะไรบางอย่างจำเป็น ที่จะต้องเดินทางไปรับผิดชอบรับภาระหรือรับความรู้สึกอะไรบางอย่างเกิดขึ้นได้นั่นเองสำหรับชาวราศีเมษนะครับเรื่องต่อมาจะเป็นเรื่องปิดท้ายก็คือเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภผมไม่แนะนำในเรื่องการเสี่ยงโชคในเดือนนี้เท่าไหร่แม้ตำแหน่งเกณฑ์ของลาภะโชคลาภจะได้เป็นเกษตรกับดาวราหูซึ่งน่าจะเป็นโชคใหญ่ แต่ว่าเมื่อดาวมฤตยูยังคงคาอยู่แบบนี้ตำแหน่งการเงินมันไม่ค่อยดีนะครับมันไม่ค่อยดีนะมันจะไปดีเรื่องงานมากกว่าเช่นงานเราทุกข์ใจมากกลับได้ผลตอบรับที่ดีหรืองานเรามีอุปสรรคเยอะมันทำให้งานเรามีความก้าวหน้าถ้าทำมาค้าขายรู้สึกว่ายากจังก็มักได้กำไรเยอะหรือทำมาค้าขายเหนื่อยใจจังไรไม่มีใครดูแต่นานไปจะมากมายมหาศาลได้มันจะเป็นแบบนี้ซะมากกว่าเหมือนโชคลาภจะมาทางทำมาหากินนะมันไม่ได้โชคลาภไปทางการเสี่ยงโชคนะครับเพราะฉะนั้นขอให้เป็นลักษณะการเป็นแบบนี้กันแล้วกันนะครับเนาะก็ประมาณนี้ครับสำหรับชาวราศีเมษครับประจำเดือนพฤศจิกายน2568นะครับฝากกดไลค์กดติดตามอาจารย์เพิ่มกดหัวใจด้วยนะครับขอบคุณครับ